ติดขาครับ ติดขา โอ้ งามแน่จักหน่อยครับพี่น้องตัวนี้
ว่ามันตาย
โอ้ กัดหญ้ามุนเอเล่ครับ สวัสดีครับอีสานตะลุยแดกครับผม พ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับบรรยากาศช่วงเช้ามืดครับผมมื้อนี้ก็ มาหายามบ่วงยามกับหนูคือเก่าแล้วครับผม ไปพี่น้องนำไปเบิ้งไปลุ้นนำกันครับผมสิหมานคือบ่หมานครับผม เนี่ยครับ เบิ้งหลังแรกเลยครับ หลังแรก เอ้า ติดอยู่พี่น้องลั่นอยู่ครับผม เนี่ยครับ ลั่นอยู่ครับ โอ้ตัวบ่ใหญ่บันไดครับผมพี่น้องนะ โอ้หนูน้อยครับ ใส่เนาะบานเสียกผูกอยู่ใส่เนาะ เนี่ยหนูน้อยครับผม โอ้หนูพุกน้อยครับ เนี่ยพี่น้อง หนูพุกน้อยครับผม เกือบบ่น้อยปานใดแล้วครับโตกำลังงามๆครับผม เบื้องหลังสองครับ ใส่ไว้นี่ใส่ไว้ขั้นนี่ประมาณจัก 3-4 หลังนี่แหละครับ เนี่ยพี่น้องเบื้องหลังรุ่นหลังสองครับผม หลังสองโอ้ยหลังสองบ่ลั่นครับ หลังสองบ่มีหยังครับผมหลังนี้เอาอีกแล้วครับผม นี่ครับ เอาอีกแล้วครับ นี่ หนูพุกคือเก่าพี่น้องหนูพุกน้อยนะครับ มีแตะลูกบ่ หนูพุกน้อยพี่น้อง โอ้ยคือบ่พอตัวใหญ่ให้เนี่ย มีแต่ตัวน้อยแท้ ใส่ละสน สนอยู่ทางใด นี่ครับ มีตัวรุ่นเดียวกันครับ ใส่ไว้นี่ สี่หลังพี่น้องครับผม สี่หลังได้สองตัวครับ เนี่ยพี่น้อง ขั้นนี้ใส่ไว้สี่หลังครับได้สองตัวครับผม เดี๋ยวไปยามเมืองอีกขั้นต่อไปครับ พี่ครับ ขั้นฟังพุ่นพี่น้องขั้นติดถนนครับผม ไปรุ่นอีกขั้นติดถนนพี่น้องครับผม อ๋อหลังนี้เอาอีกแล้วครับ ขั้นติดถนนพี่น้องครับผมเอาอีกแล้วครับโอ้ยมีแตัวรุ่นเดียวกันเลยพี่น้องครับผมนะ มีแตัวรุ่นเดียวกันครับ โอ้ยพ่อกับแม่ไปทางไหนเนาะ มีแตัวรุ่นเดียวกันพี่น้อง นี่ งามๆครับ ตัวงามพี่น้องครับผม เอาวางไว้นี่ก่อนครับ มาเบิ่งทั้งพี่น้องบ้าน อุ้ยห้อยนี่ทางนี่มุนนี่เลยพี่น้อง อย่ามึงกงมันครับ ใส่กงไว้มึงปากท่อนี่หลังหนึ่งพี่น้องครับผม นี่ยังอุ้ยกงลั่นครับ เอาได้ยินเสียงแล้วพี่น้องครับผม โอ้ได้อยู่ครับเขาอยู่ครับกงกับเขาพี่น้อง กงกับเขาครับผมเนี่ย เอา โอ้นี่ครับเขาอยู่ครับ เนี่ย ได้ยินเสียงครูแล้วพี่น้อง เนี่ยได้ยินเสียงครูแล้วครับผม อึ๊บกงกับเขาครับ เนี่ย กงกับเขาพี่น้อง นะครับ กงกับเขาเพื่อนครับผม เดี๋ยวรอมาเบิ่งอีกทั้งนี้ครับ หลังนี่กลับหายพี่น้องครับผมโอ้ เสียกตึงครับเสียกตึงโอ้บ่ตายครับบ่ตาย ดิ้นอยู่ครับ บ่ตายพี่น้อง ดิ้นยังยึกอยู่ครับผมเนี่ย เอา บ่ตายครับตัวนี้บ่ตายครับ ตัวนี้บ่ตายพี่น้องครับผม โอ้ยถือขาครับ โอ้ถือขาหลังพี่น้องครับผม นี่ครับ ถือขาหลังครับ ถือขาหลังพี่น้องโอ้ยเขาของไหนเนาะถือขาหลังครับผมหนีบขาเลยครับ เดี๋ยวปลดหนูก่อนพี่น้อง หลังนี่กงลั่นอีกแล้วครับ กงลั่นอีกแล้วพี่น้องครับผมมีโตวะเนี่ยโอ้มีอยู่ครับมีอยู่ มีโตอยู่ครับผม โอ้ยทงนี่มีตัวหนูรุ่นเดียวกันหมดครับ <laughs> มีตัวรุ่นเดียวกันหมดพี่น้องครับผมเนี่ย โอ้ยมีตัวลูกมันเถอะนอบานเนาะ มีตัวลูกไอ้ต้อยพี่น้องครับผม โอ้เอาอีกแล้วครับตัวนี้ก็ได้ มีตัวรุ่นเดียวกันครับหนูทงนี่มีตัวรุ่นเดียวกันพี่น้อง พ่อกับแม่ไปทางไหนบุพ่อกับแม่นี่ ตายหมดเราก็ได้บุ
รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนี่ก็ได้ ถ่ายก็มีคู่
เลขสี่หลังครับ
พ่อแม่ไปใส่บ่
ใส่ สี่หลังสุดท้ายครับผม
ตัดเขามาขึ้น
โอ้ยบ่มีหยังครับหลังนี่ ห้อยนั่งกัดหญ้า
โอ้บ่มาใส่
มุนเอเล่
บ่มาใส่จังซี่แหม
เพื่อ มองนั่งกัดหญ้าเลยนี่ โอ้ยฟ้าวครับ
ยังดิน
โอ้เสียงยังอุ้ย เสียงดิ้นครับเดี๋ยวไปเบื้องหลังคุณก่อนพี่น้อง ดิ้นควกๆเลยครับคุณ โอ้โหโอ้ ตัวใหญ่ครับตัวนั้นครับ
ปงเดียว
ว่าคือว่าสิตัวใหญ่ครับ
ปงเดียว
บัวกลับ อุ้ยติดใส่โน่เนาะ โอ้ฝุ่นครับปลาลาบเลยพี่น้องครับผม โอ้ติดขาครับ ติดขา โอ้ งามแน่จักหน่อยครับพี่น้องตัวนี้
ว่ามันตาย
โอ้ กัดหญ้ามุนเอเล่ครับ โอ้หนีบขาพี่น้องครับผม พี่ครับ ปลาหญ้ามุนเอเล่ครับ ถือขาหลังพี่น้องครับผม
อยู่แล้ว
หนีบขาหลังครับ
ของไม่ จัดการก่อน
เกือบโบยูพี่น้อง หลังสุดท้ายครับบัน รุ่นหลังสุดท้ายครับโอ้ยเพีย โอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ยติด เรามุนเอเล่ครับ กัดหญ้าซาสู้ซาไส้ครับผม หลังสุดท้ายโอ้หลังสุดท้ายกับผมมีหยังพี่น้อง ทิวนี้ได้2 ตัวครับ ทิวนี้ได้2 ตัวพี่น้อง โอ้ยมองนี้ก็เป็นตัวถือกอยู่ครับเนี่ย
ลงมาใส่รางนี่
บัว
ตายว่าบัดตัดแกน
โอ้ยเสียละ โอ้ย ฝั่งนี้ใส่ หาหลังพี่น้องครับผมได้2 ตัวครับ สำหรับเช้านี้ก็ พ่อได้อยากได้กินอยู่พี่น้องครับผม คลิปนี้ซ้ำนี้ครับผมพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีครับ